คือทุกปีมาญาติโยม ก็ได้ตั้งสัตยาธิษฐาน เพื่อจะพึประพฤติวัดปฏิบัติดี ในสิ่งที่ตัวเองอธิษฐานแล้วนั้น จะพยายามให้เป็นหลักยืนเป็นความหมายอันแท้จริงของชีวิตประจำปี เป็นสิ่งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำไมถึงเตรียมถึงทำอย่างนั้นก็เรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องเสบียงของจิตใจ เรื่องอารมณ์คู่ของใจ อันนี้เป็นหลักที่สุดที่เราจะต้อง ทำให้จิตใจของเราเคยและคุ้นต่อความดี เพราะนั้นเราตั้งสัจจาธิษฐานนี้เป็นความหมายแห่งชีวิต เป็นประจำปี ถ้าเราไม่ได้ตั้งสัจจาธิษฐานเลยนี้ก็ ไม่มีความหมายในชีวิตเลยนะ ต้องมีความหมายในชีวิต คือความดีที่เรากระทำไว้เป็นประจำปี อันนี้เป็นหลักยืน ทำให้จิตของเราระลึกถึงความดีอันนี้อยู่เสมอ ในเมื่อเราจะจากร่างของเราไปสู่ปรภพนั้น ก็ต้องอาศัยอารมณ์เป็นเบื้องต้น อารมณ์เบื้องต้นนี่สำคัญที่สุด ถ้าจิตของเราไม่มีสมาธิเป็นสิ่งบังคับแล้ว การเข้าไปเกาะอารมณ์อันเป็นเบื้องต้นนั้นไม่แน่นอน ไม่แน่นอนเด็ดขาด ความดีหรือสมาธิหรือสติตัวเนี้ย เปรียบเสมือนหางเสือของรถหางเสือของเรือ หรือ พวงมาลัยของรถ ถ้ารถขาดพวงมาลัยเสีย ถ้าเรือขาดหางปลาเสีย จุดหมายปลายทางไม่แน่นอนสักอย่าง ไม่รู้จะไปยังไง ถ้าพวงมาลัยปกติ เจ้าของรู้ทิศทาง สามารถประคับประคองรถเข้าสู่เป้าของตัวเองได้ เรือก็เช่นกัน เครื่องจักรดีนายสารถีรู้จักทาง หางเสือปกติสามารถบังคับเรือเข้าสู่เป้าหรือท่าจอดได้ ฉันใดก็ดีจิตใจของเรานี้ ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะ เป็นสิ่งครอบคุม มันระลึกถึงความดีให้เสมออย่างตามหลักอนุสติสิบอะ มีจาคานุสติศีลานุสติอะไรเหล่านี้ ที่เราดำเนินกันเนี่ย เป็นสิ่งระลึกให้คุ้นเคยต่อการระลึกแล้วนั้น ก็เปรียบเสมือนว่า เรือ ไม่มีหางเสือรถไม่มีพวงมาลัย เพราะ สติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นเสมือนหางเสือ ส่วนความดีที่เราสร้างสมอบรม ซึ่งเราหมั่นระลึกอยู่เสมอสติคุมให้จิตระลึกถึงความดีเสมอนั้น เสมือนโซเฟอร์ที่จะนำเข้าหาเป้า อันนี้แน่นอน ถ้าเผื่อว่าเรานี่ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไร ซึ่งเป็นหลักที่แน่นอนนั้น ตอนที่เราออกจากร่างนั้นอารมณ์ไม่แน่นอน ถ้าเราฝึกสมาธิให้ชำนาญ พยายามระลึกถึงความดีเราอยู่เสมอ ประจำปีเรามีความหมายแน่นอนในชีวิตคือบุญกุศลของเรานั้น หากในเมื่อเราจะจากร่างไปหนีไม่พ้น สติที่สร้างสมบูรณ์ไปแล้วย่อมควบคุมจิต การระลึกถึงความดีนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนเพราะเราเคยอยู่แล้ว ในเมื่อได้ความดีและอารมณ์ที่ดีเป็นคู่ของใจแล้วไม่ต้องห่วง สุคติภพแน่นอนที่สุด ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ และไม่มีความดีประจำวันหรือประจำปี ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะระลึกถึงอยู่ให้ชำนิชำนาญ แล้วนั้นไม่แน่นอน ไม่แน่นอน เพราะนั้น สมควรอย่างยิ่งลูกตถาคตนี่ ต้องมีความหมายในชีวิต เพราะเราอยู่ในมนุษย์นี้ อยู่ชั่วประเดี๋ยวประดาวไม่สู้จะนานนัก แต่พวกเราอยู่ก็เห็นว่าแหมเหนื่อย บางคนแค่แปดสิบปีบ่นแล้วว่าอยากตายอยากตายทำไม เบื่อเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินอายุนานเหลือเกินอยู่กันไม่รู้อยู่ไปทำไม อยากตายอยากตายเนี่ยมองอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ยยาวทรมาน ด้วยเหตุหลายประการหนึ่ง เมืองมนุษย์ไม่มีความสุขพอที่จะเพลิดเพลินให้หลงลืมสิ่งเหล่านั้นได้เป็นหลักธรรมดา แต่ถ้าที่จริงแล้วถ้าจะมองถึงอายุของมนุษย์แล้วแหม มันก็รู้สึกว่าสั้นเหลือเกิน อันนี้เรามองดูเถอะแม้แต่พระอินทร์เอง ซึ่งเราเคยขนานนามอยู่เสมอว่ามัคคมนพ ซึ่งเป็นผู้สร้างความดีสร้างบารมีเหลือเกิน และก็มีพระมเหสีมาก ส่วนพระมเหสีท่านหนึ่ง รูปร่างสังขารดีเลอเลิศ หลงในสังขารตัวเอง มัวแต่แต่งตัว ให้มัคคมนพอันนี้เสน่หารักใคร่ จะได้เกิดความเพลิดเพลินโสมนัส ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับงานอย่างอื่นมุ่งแต่การแต่งแต่งตัว โชว์ร่างโชว์กระดูกอยู่ตลอดเวลา ส่วนพระมเหสีนอกนั้น ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีจะตากแดดตากฝนก็เอา ขอได้สร้างความดี เคียงบ่าเคียงไหล่ผู้พระสวามีก็แล้วกัน แต่ส่วนคนหนึ่งนั้นทำร่วมอยู่แต่ส่วนใหญ่ที่สุดคือการแต่งตัวเป็นอาจิน ของใช้ของทรงต่างๆต้องเลอเลิศ ให้มันสมกับตัวเอง ไปไหนมาไหนก็มีแต่ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมในเรื่องสังขารร่างกาย ถึงที่สุดก็ม้วยชีวาด้วยกัน ขึ้นไปอยู่สวรรค์ ส่วนมฆมนพก็ได้เป็นพระอินทร์ ส่วนพระมเหสีนอกนั้นก็ขึ้นไปเป็นพระมเหสี แต่ท่านผู้เลิศเลิศนั่นหมดอายุคือหมดบุญจากสวรรค์ คือหมดบุญซะแล้วก็ต้อง ลงมาสู่มนุษย์โลก น้อยใจเสียใจตัวเองว่าบุญน้อยวาสนาน้อย อยู่กับพระสวามีได้น้อยเหลือเกิน ก็รีบลงมา ก็มาเกิดเป็นลูกช่างหูก เพราะความปณิธานอันแน่ๆก็อยากจะมาเกิดเป็นลูกช่างหูก จะได้ทอผ้าเอาผ้าไปถวายเป็นจีวรเป็นสบง ต่อพระภิกษุสามเณรจะได้บุญ ก็เลยหนีลงมา ตั้งหน้าตั้งตาทอผ้าขายตั้งหน้าตั้งตาทอผ้า แล้วก็พยายามตัดสบงจีวรถวายพระภิกษุสามเณร ด้วยเป็นการสร้างบารมีอย่างดิ้นรนที่สุด อีกสักพักหนึ่งกลับไป ส่วนพระอินทร์ได้ถามพระมเหสีตนนั้นมา เมื่อกี้นี่พระนางหายไปไหนแวบหนึ่ง บอกลงไปสู่มนุษย์โลก นางไปสู่มนุษย์โลกนานสักเท่าไหร่ อายุความเป็นมนุษย์ของหม่อมฉัน แปดสิบปีเต็มบริบูรณ์ แล้วก็จุติจากมนุษย์มาเกิดเอ๊ะ นี่ฉันมองดูการร้อยดอกไม้ยังไม่ได้กระพริบตาเลยแปดสิบปีแล้วนี่นี่คือแปดสิบปีมนุษย์ อะไรอย่างนั้น ขนาดพระอินทร์มองพระมเหสีและสนมกำนันในร้อยดอกไม้ มองยังไม่ได้กระพริบตามองคนโน้นคนนี้ ซึ่งพระนางหายแวบไปนะ ไม่รู้ไปไหนกลับมาแล้วถามบอกว่ากลับไปเมืองมนุษย์ไปทำไมบอกว่าหมดบุญแล้วก็ไปเกิด ในเมืองมนุษย์สร้างบารมีเพิ่ม ก็ได้ทอผ้าถวายพระเจ้าประสงค์ ดิ้นรนอย่างที่สุดไม่เอาอย่างเดิมแล้ว ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ดิ้นรนในเรื่องสังขารร่างกายแล้วมุ่งบารมีลูกเดียว เพราะเสียใจตัวเองมาก ผลที่สุดกลับไป ก็งงว่าหายไปไหนแบบหนึ่งลงไปสู่มนุษย์ ลงไปสู่มนุษย์อายุขัยแปดสิบปีของพระนางจึงได้ขึ้นไป พระองค์บอกว่ายังไม่ได้กระพริบตาเลยนี่ยังมองสนมกำนันในและพระมเหสีทั้งหลายร้อยดอกไม้ กำลังเพลิดเพลินอยู่ในอุทยานสถาน ยังไม่ได้เคลื่อนที่ตายังไม่ได้กระพริบทำไมแปดสิบปีเมืองมนุษย์ไวนะ อันเนี้ยเทพเจ้าเหล่าเทพามีความสุขหรือเกิน มองดูมนุษย์โลกเนี่ยเกิดตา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 ยเนี่ยอย่างไวที่สุด เพราะนั้นเรามาอยู่เป็นมนุษย์โลกนี่ไม่ยาวเลย แล้วอะไรทั้งหมดรวมอยู่ที่นี้ การสร้างความดีการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้บอกว่าพระองค์ไปสร้างบนสวรรค์ ไม่ได้บอกว่าพระองค์ลงไปสร้างในนรก บารมีทั้งหลายทั้งปวงของพระองค์ที่พระองค์ได้กำลังสนับสนุน เป็นไปเพื่อโพธิญาณของพระองค์นั้นสร้างในเมืองมนุษย์ และพระพุทธเจ้าก็มาเกิดในเมืองมนุษย์ ตรัสรู้ในเมืองมนุษย์ประกาศศาสนาธรรมในเมืองมนุษย์ ศาสนานั้นไม่ได้ประกาศในเมืองสวรรค์ ศาสนานั้นไม่ได้ลงไปประกาศในนรก ไม่ได้ประกาศพรหมโลก ประกาศอยู่ในเมืองมนุษย์ของเรา เมืองมนุษย์ของเรานี่มีธรรมะข้อเปรียบเทียบมีดีมีชั่วมีสุขมีทุกข์มีร้อนมีหนาว มีสวยกิเลสสูงต่ำทุกอย่างมันมีการเปรียบเทียบธรรมะคือของจริงสภาพแห่งความเป็นจริงที่มีอยู่ในโลกสิ่งที่เห็นด้วยตาสิ่งที่ได้ยินด้วยหู ซึ่งเราเห็นเห็นกันอยู่นี่คือธรรมะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลกเนื่องจากว่ามีธรรมะสิ่งเปรียบเทียบกันมีดีมีชั่ว มีรวยมีจนมีสวยมีขี้เหร่มีเกิดมีตาย มีสบายมีทุกข์ เป็นสิ่งเปรียบเทียบกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะหยิบยกเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาอธิบายให้เข้าใจสภาพความเป็นจริงของโลกว่าแค่นี้ อันนี้สุขนะ ก็ให้เห็นเป็นสุขอันนี้ทุกข์นะก็เห็นเป็นทุกข์ ไม่ไปยึดเอาสิ่งที่เป็นทุกข์มาสุข ไม่มองเห็นสิ่งที่เป็นสุขเป็นทุกข์ อันนี้ให้มองเห็นอย่างนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าสร้างบารมีณที่นี้ พระพุทธเจ้าประสูติณที่นี้ ผนวดที่นี้ แสวงหาโมกขธรรมในที่นี้ คือหมายความว่าเมืองมนุษย์นี้ ตรัสรู้ก็อยู่ณที่นี้ ประกาศสัจธรรมก็อยู่ในเมืองมนุษย์นี้ สำหรับพระพุทธเจ้า เพราะนั้นบัดนี้เรามาเกิดอยู่ในเมืองมนุษย์ มาพบแล้วซึ่งธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ศาสนายังสมบูรณ์อยู่เหลือเกิน เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ศึกษาปฏิบัติก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจกัน อาตมาดีใจมากที่สุดก็คือญาติโยมทั้งหลาย ได้ตั้งสัตยาธิษฐานเป็นประจำปี เท่าที่ได้ฟังและได้ดูแล้วรู้สึกว่า น่าตื่นเต้นน่าเพลิดเพลินเหลือเกิน วันนี้อยากให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหานี้ ได้ฟัง คำที่ตัวเองตั้งสัตยาธิษฐานนั้นมีกี่ข้อกี่อย่างมีใครบ้าง ต่อจากนี้ไปจะได้อ่านสู่ฟัง ทุกวันพระนอกจากจะมีอุปสรรค ถ้าไม่มีอุปสรรคจะต้องอ่านกันทุกวันพระ